สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ล่ะครับวันอาทิตย์ ครับ ก็ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเนาะครับเป็นตัวเลขของรัฐบาลไทยครับ ก็ชุดนี้เป็นของปู่ขุนครับตามต่อครับตามต่อต่องวดของปู่ขุนครับเพิ่นเพิ่งได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะครับ ก็เพิ่นว่าออกต้นเนิ่นๆกับ บ่ค่อยหมานปานใดครับบ่ค่อยโอเคปานใดครับครับประมาณกลางๆนี่แหละครับถือว่าโอเคเนาะครับเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักในตัวเลขครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ แนวทางตัวเลขครับเป็นรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับหาเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับมักกะจัดคัดกะผ่านเด้อครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อความ สนุกครับเพื่อความบันเทิงครับก็เอาแนวนอนบ่ได้ล่ะครับมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับสำหรับตัวเลขครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับถือว่าเนาะครับเนาะครับของเพิ่นก็ถือว่ามาดีมาตลอดนะครับ สำหรับปู่ขุนครับ เข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับสำหรับปู่ขุนชุดนี้เป็นชุดต่องวดของเพิ่นล่ะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งหาเบิ่งเอาครับลอตเตอรี่สนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับเอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะบัดนี้ครับ ครับนี่เป็นชุดต่องวดงวดที่แล้วของปู่ขุนล่ะครับ ของเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขวินมาตัวเดียวครับ เลขวินมาแต่สองครับ มาแต่สอง เลขวิน ปูได้แต่สองครับ เลขวิ่ง ปูวิ่งไปที่ศูนย์ครับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วเลขที่ออกนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าล่ะครับเป็นเลขบน เลขล่างกับสองสามล่ะครับ เลขล่างสองสามนะครับเนาะครับกับงามๆครับ ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับเลขวินของปู ปูให้วินไปที่ศูนย์หนึ่งสอง บ่มีสามครับศูนย์หนึ่งสองบ่มีสามเป็นสี่ไปเลยครับขวมไปสองสามเนาะครับเนาะครับ ไปสี่กับห้าครับ เลขวิ่งปูศูนย์ครับจับคู่หกคู่กับศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ครับ กับสองห้า เป็นสองห้าครับ สี่ห้าครับ เลขสามตัวกับห้าศูนย์สี่ ห้าสี่ศูนย์ครับอันนี้เป็นชุด ต่องวดงวดวันที่สิบเจ็ดครับ วันที่สิบเจ็ดมกราล่ะครับ ครับไปต่อนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่ง กุมภาครับครับ รัฐบาลต่องวด ของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ขอฝากไว้น้ำนะครับ สำหรับช่องเสียงยาพาเลาะครับ ครับเป็นซ่องน้อยๆนะครับเนาะซ่องบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้เติบโตน้ำบ้านน้ำเมืองก็เจ้าเตี้ยหรอกครับครับ เลขกับเขาดีดีครับมาดีตลอดแหละครับ รัฐบาล รัฐบาล ต่องวดครับต่องวดต่องวดครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนแหละครับ ของปู่ขุนต่องวดมากครับ วันที่วันที่หนึ่งนะครับเนาะครับเป็นวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกพ กุมภาพันธ์หกแปด ครับอันนี้คือพ่อสอ ครับชุดต่องวดปู่ขุน ครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะครับเอา ชุดต่องวดปู่ขุนครับสำหรับปู่ขุนบนล่างครับบนล่าง บนล่างอันนี้เป็นเลขวิ่นครับเลขวิ่นของปู มีหนึ่ง มีสอง มีสี่ มีห้า มีเจ็ดครับ หนึ่งสองสามมีห้าตัวครับมีห้าตัวเลขห้าตัวครับ ชุดนี้ครับ ชุดนี้ปู ลูดครับวิ่ง ปูวิ่งครับเลขวิ่งปู ไปที่ห้ากับหนึ่งแหละครับ ไปที่ห้า และหนึ่ง ไปที่ห้ากับหนึ่งครับ เลขจับคู่ครับเลขจับคู่ของปู มีหกคู่ครับเอาไปจับคู่นะครับเด้อที่นี่ครับ มีสี่สอง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สอง ห้าหนึ่งครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสองเจ็ดสองตัวสุดท้ายครับ เจ็ดสอง สามตัวสามตัวมีหางเดียวแหละครับเพิ่นกลับให้พร้อมครับ เพิ่นกลับให้พร้อมนะครับเด้อครับเอาไปจับเหรียญหกประตูกันเลยครับ หก อันนี้สามตัว หกหนึ่งห้า แล้วก็ หก ห้าหนึ่ง เพิ่นกลับครับตัวเดียวล่ะครับมีหางเดียว ครับ ครับ เอามาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของปูครับเพิ่นกลมเด่นมาตัวใดแน่ครับอันนี้เป็นชุดต่องวด รัฐบาลต่องวดครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับเด้อครับอย่าลืม เอาเขียนโลโก้เป็นนะครับ ปูขุน ปูขุน พารวยครับเอาไปลำไปรวยนะครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมาน ครับสำหรับเลขบนล่างครับเลขบนล่างของปู หนึ่งสองบ่มีสามอีกแล้วครับหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด ครับ เอาวิ่งผู้วิ่งไปที่หากับหนึ่งครับกลุ่มเด่นหาเลยครับเด้อครับ เด่นไปที่ห้าครับ เลขสามตัวสองตัว เลขสองตัวกลมเด่นไปที่หาหนึ่งครับหาหนึ่ง ครับ ห้าสองเป็นตัวรองของเพิ่นครับ ห้าสองเป็นตัวรองครับ สามตัว สามตัวหกห้า หกห้าหนึ่งครับอันนี้ เป็นคำนวณมาเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับอ้าวแคปหน้าจอไว้ครับอันนี้เป็นชุดต่องวดปูขุนนะครับเด้อครับ ทางส่องเสียงยาพาละเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ สุขโชคมันมานลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเด้อครับมีร้อนมีหนาวครับตอนนี้ครับ ดูแลสุขภาพครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับ นอนหลับก็ได้อย่างเดือนหมื่นครับนอนตื่นก็ได้เงินแสนนะครับเนาะครับอ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ